เป็นทางคนมานะนี่
ใช่มีร่องรอยเหมือนคนมุดมาลุง
อืม
แล้วมีร่องรอยการตัดหวายด้วย
อุ้ยนี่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 ใช่มันเป็นทางจริง
เออเนี่ย
นี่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 
ตัดหวายหลายกอหลายต้นด้วย
เอานี่นี่ ยังคงมีป่ะมีทางโอ้ยนี่เขาแหวกหญ้ามาด้วยนี่
อืม
นี่เขาแหวกเดือนแล้วนี่
เหมือนทำช่องเล็กๆมุดเข้าไปเนาะ
อืม
ว้า
อาเย
ฮะ
หัว็ใจของข่อยคือเต้นแห้งปานนี้วะ
น
โอ้นี่โอ้ย
นั่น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 
ห้อยลากหวายอะไรเท่านี่
เข้าเข้าเข้า
นี่มีการปอกไว้ตรงนี้นี่
โอ้ย
เหมือนนั่งปอกหวายเนาะ
นี่ปอกไว้อยู่ตรงนี้ต้นไม้
เป็นลำหวายหรือหน่อหวาย
นี่ไงเหมือนแกนั่งปอกหวายเนาะ
ลำหวายหรือหน่อหวาย
ไม่แน่ใจพี่ไทย
มันไหวมันไหว
ลำไหว
ไหวนี่แหละไหวอันนี้แหละไหว
เป็นร่องรอยปลอกหวาย
ไหวประเภทนี้แหละ
อืม
ระวังหมามันเลยนะ
นี่ ดูต้นไม้ที่ตัดนี่ลุง
โอ้
ใช่มีรอย
นี่รอยใหม่มากแล้วนี่
ใช่รอยใหม่เลยนะนี่
นี่ อุ้ยไม้เพิ่งจะแตกเนี่ยไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง ไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง
น่าจะ 4-5 วันนะ
นี่มันเริ่มแตกตาเลย
ใช่ครับ ร่องรอยจริงๆนะครับทุกท่าน
ข้างไหนอะ
น่าจะข้างหลังลุงลงไปครับ
ตามจริงนี่ตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆพื้นที่ของเรานะ
อืม
ใกล้ๆศูนย์อำนวยการอยู่นั่น
อืม
ต้องระดมกันมาหมองนี่เลย
กับการกำลัง
พี่อ๋อมีอะไรไหมตรงโน้น
น้องไปได้ไหมข้างหน้าเจ้าทางพุ่งไปหน่อย
มา ไปได้
แบกไปแบกไป
ไป
ทางนั้นออกไปได้ไหม มีมีดไหม
เหรอ
ที่หวายนี่ปีหน้าจะเอาได้ เนี่ยอย่างเงี้ยปีหน้าเราได้อย่างเงี้ย ปีหน้าจะชอบมาหาหวายนะ ตาเย็น
นี่ครับร่องรอย
ตาเย็น
คุณลุงครับ เมื่อเช้านี้ตามที่พระอาจารย์ที่ชาวบ้านเพิ่นพามานะ
พูดหน่อยเจสู้ๆครับผม ก็ส่งสัญญาณให้กับตันด้วยเขากำลังย้อนมาหาลุงครับผม
พระอาจารย์บอกว่า ฟางค้อน น่ะข้ามมะม่วง
ทางพี่เด้อ
คือเขาเพิ่นไปหาไก่เกินว่ากันนะ
มีร่องรอยเจอร่องรอยแล้วนะครับทุกท่าน
ลุงเย็น มีร่องรอยด้วยดิ
ตอนนี้เราปูพรมลงไปแล้วเด้อ
ตรงนั้นน่ะชัดมากเลยนะสายอ่ะ
นะครับนี่พื้นที่ตรงนี้นะครับผมมีร่องรอยการ
กำลังปูพรมกันลงไป
ลากหวายนะครับผม
เป็นหน้ากระดาน
จะเป็นหวายหวาย
เต้นแห้งเลยบัดนี้
แต่
เดินหายค่ะพวกเรา
หวายเป็นลำแบบนี้นะ
หัวใจกูคือเต้นแห้งเลย
อยู่ข้างนี้
ทางจะเป็นอะไรที่เดินยากมากจะเป็นป่ารกทึบมีทั้งหนาม
พอดีมัน
ตาเย็น
หวาย
และทั้งเถาวัลย์
หน่อหวาย
เหมือนคนตัดหวายค่ะ
หน่อหวายเอาไปแกงนะครับ
แล้วก็เครือหวาย
ตรงนี้คือตัดเอาลำหวายเครือหวายเพื่อ
ตรงนี้จะเป็นดงหวาย
การจักสานเป็นรอยที่กำลัง
ก็เลยลงจากตรงทางเดิมค่ะลงมา
พี่ออกมาได้ไหมพี่อ่ะ
ลองปล่อยรอย
พี่เพชรออกมานี่ได้ไหม
ได้ครับได้ลุง
ฮะ
ได้ได้ครับได้
มาได้นะมั้ง
ได้ได้
ใช่มีรอยตัดหวายค่ะก็เลยลุงก็เลยให้พ่อพงนำหน้านะคะ ลง
แล้วพยายพ่วงจะโอเคอยู่บ่ตอนนี้
หัวใจกูเต้นแห้งๆอยู่นี่เห็นไหม
ไม่ ออกไปเด้อ
แม่นบอก
ออกไปก่อน
ออกไปเลย
ออกไปลงไปข้างล่างครับผม
ขึ้นยัง
ดูเรื่องที่ไม่ได้ยกครับ ครับเดี๋ยวเราเป็น
เขาตื่นเต้น
โอ้
ใจเขาเต้นเลย
จ้าวันธนี
ไว้
กำลังปูพรมกันลงไปแล้ว
ไม่ติดอะไรนะข้างเพิ่งนะ เลื่อนยังไหนข้างล่างใช่ไหมปวกหรือยังไง
ส่งสัญญาณให้เจ้าที่มาช่วยนะ
จอมปลวกหรือยัง
ไปลุงไปดูกัน
ไป ฟังเสียงเราด้วยถ้าสัญญาณภาพไม่ชัดเจน
เหมือนมีใครเข้ามาเนี่ย
นะแอนอยู่ด้านหลังลุงแล้วก็ข้างหน้ามี
ก็จะเป็นร่องรอยการตัดสาย
ช่างพงนะคะ
พี่อ๋อ
ฮะ
ไปเร็วๆรู้สึกว่าจะ พี่อ๋อจะเจออะไรบางอย่างแล้วที่น่าสนใจเนาะไปเลยพี่ไทย
เดี๋ยวทางนี้เลยครับทางนี้เลย
ลุงทางนี้ลุง
ลุงมาเด้อลุงเด้อ
มีอะไรที่น่าสนใจมีเขาโครงแล้ว อาจจะเป็น หลักฐาน เพิ่มเติมชิ้นสำคัญ
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับมีร่องรอยการตัดหวายครับ
ที่เราจะ
เป็นที่แน่ๆนะครับผมซึ่งมีหลายรอยเลยนะครับพี่น้อง
นำ พาไปพบคุณตาเนาะ ก็ไปดูก่อน
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
เดี๋ยวกำลังไป
เลาะมาพี่เลยเด้อพี่เลยเด้อ เดี๋ยว
กำลังมากำลังมา
ซึ่งเมื่อกี้นะครับเราพบร่องรอยการตัดหวายนะครับแล้วก็มีการลากนะครับ
ลากหวายเนาะที่ไทยเนาะ
ลากหวายครับผมเนี่ย
ลากหวายมากองไว้เป็นจุดเป็นจุด
ครับผมเป็นลำหวายนะพี่น้อง ซึ่งจะแตกต่างจากการที่ ชาวบ้านมาหาหวายเอาไปแกงมันคนละอย่างครับ อันนี้เป้าหมายของตาที่มาหาคือหาหวายเป็นลำนะ
หวายแกงกับหวาย มันคนละอย่างกันเนาะ
ครับผม
อันนั้นก็จะเอาหน่อใช่ไหม
เนี่ยอันนั้นคือเอาหน่อไปแกง
ตอนนี้เป็นป่าหนามป่ารกทึบเด้อ
โอ้ชัดเลยคือเหรอ ชัดเลย
โอ้โห ชัดเลย FC นี่ อันนี้คือร่องรอยของหวายใหม่ๆอยู่นี่ ยังไม่แห้งเลย
ตัดไหม รอยตัดไหมข้างใน
ตรงนู้นก็เป็นต้นหวายที่แกตัดทิ้งไว้
เนี่ยเราต้องปูพรมขึ้นลงไปเลยเนี่ย
ครับผม
ปลาเย็น
ฝั่งด้านลุงก็จะมีที่ตัดหวาย
มันคงโมตัดเลย
เออตัดใหม่เลยนั่น
เนี่ยรอยมันทางลงมาอย่างนี้เลย
โอ้ด้านในครับ
แม่นครับ
เหมือนคนมุดลงมาเนาะ
พี่ก็ลองตาม
ตาเย็
เนี่ยเจอ
รอยเพิ่งใหม่นะนี่
อ้าว
นี่
ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะนี่
เนี่ยลุงมาดูเนี่ย
ลุงอันนี้สดกว่าลุง
ใบหวายยังแห้งเลยนี่
ตาอยู่แถวนี้ไหม
ตัดใหม่เลยนี่พงนี่
ตัดใหม่เลยครับตัดใหม่เลย
แกมาเอาดิโอ๊ยมีเนี่ยตัด
หาขวาเข้ามาเลยนายเอ้ย
โอ้
มามารวมตัวนี้ก่อน
ลงมาแล้ว
เรามาปูพรมตัวนี้ดูก่อนไหม
ผางใหม่เลยตัวนี้น่ะ
นี่พี่อ๋อ ด้านหน้าเนี่ยมีอะไรนะ
ก็นี่เนี่ย
ไปพี่อ๋อลง
เหมือนพี่แกกินข้าวเลยนะ
ก็นั่นแหละพี่ถึงไม่อยากลงไปดูไง
เดี๋ยว
ที่มานาไปไม่ได้หรอ
ไป
เรามารวมดูกันก่อน
ลงเลย เดี๋ยวเตรียมชุดหลังตามมา
เหมือน
มันมีคนกินข้าว
ที่ ใช่ครับเหมือนมี
เนี่ยถุงข้าวถุงอะไรอยู่นี่ด้วย
เผื่ออะไรจะเชื่อได้เออใช่มีถุงพลาสติกด้วย
พลาสติกนะครับ
เหมือนมีถุงใส่ข้าว
เนี่ยรอยปอกไว้
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นรอยปอกหวาย และตรงนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกเนาะที่ใส่สำหรับกับข้าวขึ้นมา
ไม่เขาคนแก่เขาไม่ได้นี่นะ
เออลงมาเลยนาย
แล้วลงมาลงมา
ทางนี้
อยู่ในป่านี่แหละร่องรอยเยอะเหลือเกินเนี่ย
พี่อ๋อมีข่าวดีบอก
ทางนี้นะครับ
ทางนี้
ทางนี้ร่องรอยเยอะมากดูแลตัวเองด้วยออกมา
เขียวกว่าเดิมอีก
นี่นะครับ
น้ำขูดเสื้อขูดกางเกงขูด
โอ้ยสดๆเลยเนี่ย
เนี่ย
นี่ครับร่องรอยนะ
สดเขียวกว่าเดิมอีก
เป็นถุงพลาสติกนะครับ
พี่พงษ์
ตานั่งอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เขียวปัดเลยเนี่ย
เขียวปัดเลย
โอ้นี่ครับทุกท่านเนาะ
หรือเปล่า
นี่
ตา
เนี่ย
มาถูกทางแล้วครับ
เขียวเขียวเขียวยัง
มีหวายตัดเยอะนะอ๋อเนี่ย
ใช่
แล้วถุงยางใครน่ะ
เนี่ยตัด
นั่นแหละนั่นแหละถุง
นี่แหละลุง
มาดูนี่ลุงมาดูนี่
ยางใคร
ถุงยาง
ก็มาดูร่องรอยครับการตัดหวายครับ
เป็นทางแบบนี้มาเลยเนี่ย
ยังเขียวอยู่นะครับ
นี่ไง นี่มีถุงเหมือนถุงใส่
ก็
เหมือนห่อข้าว
ข้าว นี่ ร่องรอยของกับข้าว นี่ก็ต้นหวาย
เนี่ย จะแหวกทางไปเลยไหมเนี่ย จะแหวกมันไปเงี้ยเนี่ยบางทีอาจแกจะแหวกขึ้นมา
นี่แกแหวกไป
ใช่ก็เป็นโขดหินด้วยนะครับ
เมื่อกี้ทางอย่างนั้นใช่ไหม
นี่เนี่ยเป็นทางล่องมาเลยเนี่ยดูเนี่ย
นี่ครับร่องรอยการบอกหวายนะครับ
อันนี้น่าจะนานแล้วเนี่ย
นี่
ไม่ฝนตกไง
อันนี้มัน
ฝนตกแต่ถุงยังใหม่สภาพใหม่
ใช่มีอันนี้มีถุงหนึ่งลุงถุงมีสามใบ
ใช่ ถุงยังใหม่อยู่นะครับถุงยังใหม่อยู่
มันทางแหวกขึ้นไปนะไม่ได้แหวกลงมา
ถุงเรามีสามใบ
เห็นร่องรอยการ
ทางเหมือนผ่าขึ้นไป
ตัดจากนู่นจาก
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตัดเยอะมากตัด
ทางมา
เดี๋ยวใบไม้มันพลิกอย่างนี้ไงใบไม้มันพลิกขึ้นไปบนนี้ไงเนี่ย
เยอะแยะนะครับเนาะ ตัดเยอะแถวนี้นะครับ
ใบไม้มันพลิกขึ้นไปอย่างเงี้ยเนี่ย
ลุง และต้นนี้จะสดกว่าเพื่อนเลย
ใบยังไม่แห้ง
ครับใบยังไม่แห้ง
เนี่ยที่สำคัญคือใบมันพลิกไปเงี้ย
ใช่
ใบมันพลิกไปนี่ไง
เห็นแต่ร่องรอยเนาะแต่ว่า
ครับผม
อันนี้เรา
เราก็
พี่เดินลงมาเฉย
ถือว่าบริเวณนี้ถือว่าชัดเจนแล้วที่เรามาหา
เห็นไหม
แสดงว่าหวายยังตัดใหม่อยู่นี่
ยังเขียวอยู่เลยครับ ใช่
ตอนที่เราขึ้นไปบน
อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
เหมือนจะเดินขึ้นไปบนทางไง
ภูเขานะฮะเราไม่เห็นร่องรอยอะไร
ครับผม
ลุงพล
เลย แต่ว่า
ทางนั้น
ไปเดิน
ไปไปไป
ตามนั้นเลย
ตัดใบคือกันทางนั้น
เดี๋ยวดูก่อนดูต้นไม้เด้อดูต้นไม้มันล้มไปทางไหน
อ๋อมี ยอดหวายยอดหวายยอดหวายด้วย
นั่งไงนั่งไง
กระชากเอาตรงนี้
เหมือนกระชากไหวเลย
นั่งกินข้าวเลยกระชากเอาไว้
นะครับทุกท่าน
เห็นรอยตัดหมายมาเป็นระยะระยะ
เขาต้องปูไหม
ไม่เราดู จะเพิ่งไปเหยียบรอยเยอะ
ไปนั่นเลยเดี๋ยวผมไปนี้
เผื่อจะได้รู้ว่า
ครับ
เดี๋ยวเราตีไปนี่แล้วตีกระหนาบไปนี้นะ
แกถ่ายไปทางไหน เหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย
เดี๋ยวช่างพงไปงั้นเดี๋ยวผมออกไปนี้เดี๋ยวผมออกไปนี้
ตีเป็นหน้ากระดานหมดลุง
นี่ครับร่องรอยการตัดหวายครับ
เดี๋ยวก่อนไหมรอ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
พ่อเราก่อนไหม
มันเป็นดงหวายเนาะ
ลงไปนั่นแหละลงไปนั่น
นู่นน่ะโอ้ยนั่นรอยตัดได้ใหม่เลยเนี่ย
นั่นแหละผมก็ไปดูเนี่ยแถวนี้นี่
ใช่ใช่
นู่นน่ะรอยตัดได้ใหม่เลยเนี่ย
ร่องรอยการตัดหวายเยอะแยะมากมายนะครับทุกท่าน
ลงมาเด้อ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดีกว่าลงเดี๋ยวรอหลายๆคนก่อนครับ
ตาเย็น
เย็น
เดี๋ยวขึ้นไปดีกว่า
ตาเย็น
มานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลย
ลงมาลงมา
มารวมตัวกันก่อนนี้ก่อนไหม
มารวมตัวตรงนี้นะ
ดูครับ ร่องรอยการตัดหวายเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกท่าน